นี่นะคะ Blackberry นะคะที่ปลูกในกรุงเทพนะคะ ปลูกที่บางนากิโล8นะคะ ทุกคนเป็นไงลูกสวยๆเลย นี่ออกผลเป็นปีที่2นะคะ Blackberry ที่ปลูกในกรุงเทพค่ะ ปลูกที่บางนากิโล8นะจ๊ะปีนี้ลูกใหญ่กว่าปีที่แล้วจ้าลูกเท่าหัวนิ้วโป้งแล้วปีที่แล้วลูกเล็กนะคะ นี่ปีนี้เริ่มให้ผลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ยังตามมาอีกหลายๆลูกเลยค่ะนู่นนะคะ มีหลายลูกนะจ๊ะนี่ค่ะ นี่ตรงนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะนี่เห็นไหมคะ ว้าว แล้วก็ตรงนี้นะคะกำลังออกดอกนะคะ เริ่มออกสีเขียวมาแล้วค่ะ อันนี้ค่ะพอดอกเขาร่วงนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นเม็ดเขียวๆแบบด้านหลังเห็นไหมคะ กลีบดอกร่วงจะกลายเป็นลูกค่ะ Blackberry จ้า นี่พามา2ลูกใหญ่นะคะนี่ค่ะ งามค่ะน่าทานมากเลยค่ะกำลังแดงนะคะ เดี๋ยวรอเขาดำอีกหน่อยก็จะเป็น Blackberry สมบูรณ์แบบนะคะ นี่จ้า Blackberry ปลูกในกรุงเทพนะคะ พาให้ทุกคนดูกันนะคะ กรุงเทพปลูก Blackberry ได้นะจ๊ะ อันนี้ต้นที่บางนากิโล8ค่ะทุกคน ต้นข้างบ้านเลยจ้า